สวัสดีครับ เข้าสู่ตอนที่เราอยู่อเมริกาแบบเต็มสูบนะ จริงๆก็เป็นเหตุการณ์ต่อจากตอนที่แล้วแหละ ต่อจากนี้คือการลุยในอเมริกาล้วนๆแล้วนะครับผมหลังจากที่เราเตรียมตัวแล้วก็เดินทางกันมาจนถึงตอนนี้ได้ ตอนนี้เราเพิ่งจะ landing เลยนะครับ ก็เดี๋ยวไปผ่านอีกหลายด่านของตัวตมก่อนเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่เคยมาผมไม่เคยมาอเมริกามาก่อนเลยนะครับนี่เป็นครั้งแรกออซ่าเดี๋ยวเราจะต้องอยู่ที่นี่อีก ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับ แต่ผมยังไม่แน่ใจว่าต้องพักโรงแรมไหม หรือว่าสามารถที่จะนอนแบบว่าอยู่สนามบินเฉยๆได้ จริงๆมันได้นะครับ แต่ว่าเรื่องโควิดเลยไม่รู้ว่ามันได้หรือเปล่า โอเคงั้นเดี๋ยวเดินลุยกัน เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศคร่าวๆที่นี่นะ โย ยาวไกลครับผมหมุนติ้วเลยหมุนติ้วติ้วเลยอายเออ จะบอกว่าตอนตอนนี้เนี่ย มันก็จะมี มันก็เป็นอย่างนี้มาตลอดแล้วนะ ก็จะเล่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆนะครับ มันอาจจะมีผิดมีพลาดนะครับ ผิดแผนมีอะไรกันบ้างก็ไม่เป็นไรหรอก ก็ให้มันเป็นประสบการณ์ ตอนนี้พยายามผิดพลาดให้น้อยที่สุดก่อน โอเค เดี๋ยวไปผ่านแต่ละด่านกัน ไป let's go เดี๋ยวต้องกรอกตรงนี้ก่อน ก่อนอื่นเลย โอ้ยกระเป๋าร่วงไม่โดนถามอะไรเลยวะ เออ คือตรงเมื่อกี้กลายเป็นว่าไม่โดนถามอะไรเลย งง นั่นแหละฮะ ตอมอเมื่อกี้ที่เมื่อกี้เรางงๆเดินวนๆ แบบผมนึกว่ามันจะต้องมีใบสีฟ้าก่อนก็เดินหาใบสีฟ้า ไม่ต้องว่ะ ที่นี่มาถึงแล้วก็ใบสีฟ้าที่แจกบนสนามบินเขาก็ไม่ได้แจกแล้วมันก็ไม่ได้ใช้ เดินเข้ามาแล้วก็เหมือนผ่านปกติก็ขอแค่ Passport แล้วก็ เจ วัน แล้วก็ผ่านเข้ามาได้เลย ก็ดีแล้วแหละ เออ แล้วก็ผมไม่ได้โดนถามอะไรด้วยซ้ำอ่ะ เออ แค่นั้นเอง แล้วก็เข้ามาแล้วครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราเอากระเป๋า นั่นแหละ สิ่งที่ค่อนข้างจะผิดคาดคือมันหนาวอ่ะ โชคดีมากที่คิดว่าสนามบินหนาวเลยแต่งตัวมาค่อนข้างหนาว แต่ว่าพอดีเมื่อกี้ขึ้นเครื่องก็เลยใส่กางเกงขาสั้น คือลงมานี่ โอ้โห คุณพระ นั่นแหละ เดี๋ยวเอากระเป๋ากันไป let's go ของเรา ของเราคือไอ้ตรงนี้แต่ว่าเดี๋ยวต้องไปเอารถเข็นก็ <laughs> กระเป๋าใหญ่แม่งหนักมาก โอ้ย ก็แต่เจอกระเป๋าก็ไม่ต้องใช้รถเข็นแล้วล่ะ โอเคแต่ว่าไปเอารถเข็นก่อนเถอะไม่ไหวละแขนจะหลุดนะ <laughs> ดูสภาพตอนนี้ แม่งร่วงลงไปแล้วแบบโอ้ย ไม่ไหวนะน้องนะ เดี๋ยวเอารถเข็นก่อนนะครับไม่ไหวละ รถเข็นหารถเข็นแม่งทั้งทริปอะ อ้าวไม่ต้องกดหรอ ไว้ให้พื้นเถอะ โอ้โหเอ้ยอันนี้ก็ไว้ได้แค่อะไรเล็กๆนะ โอเคเดี๋ยวไปหากระเป๋าของเรากันนะของเรากระเป๋ามันจะเท่หน่อย สภาพตอนนี้คนเยอะมากเลยน่ะ มาแล้วเจอแล้ว ครบแล้ว เช็คสภาพก่อน โอเค ไม่มีอะไรนะโอ้โหจัดไปหนึ่งรอยโอ้หลายร้อยด้วยซ้ำเอาจริง แต่โอเคครับไม่เป็นไรเราซื้อมารู้แล้วว่ามันต้องเป็นอย่างนี้ ผมดีไซน์มาให้มันไม่ต้องใช้รถเข็นไว้ สำหรับใครที่งงนะครับมันไม่มีในคลิปตอนพูดว่า เฮ้ยเอาอะไรไปบ้างใช่ไหมมันคือถุงตุ๊กตาเว้ย คือมันก็มันหมอนเป็นผ้าห่มอะไรอย่างเงี้ยของผมแหละโอเคถึงเวลา ออกไปจากที่นี่ กันเถอะ ผมคิดว่าในสนามบินตอนนี้น่าจะมีผมคนเดียวมั้งที่ใส่ขาสั้นอะเอาดีๆโอเคต่อไปนะเสร็จต่อไปเราก็จะไปตรวจกระเป๋า หรือเปล่าว่ามันเรียกว่าตรวจกระเป๋าไหมมันตรวจไหมอะ มันน่าจะผ่านเครื่องเอ็กซเรย์ป่ะไม่รู้อยากรู้ไปรู้พร้อมๆกันนี่แหละ โอเคลุยครับผมไปต่อได้กระเป๋าแล้ว น้องมีบุบบ้างนิดหน่อย สีสัน ใครไม่หนาว กูหนาวโว้ย เฮ้อเฮ้อเฮ้อโอ้ยเบรกแตก เฮ้ยเรากำลังจะเดินออก ออกแล้วนะ ปุ้ง ออกแล้ว แล้วเข้าใหม่ทีพรุ่งนี้ ปุ้ง เรียบร้อยแค่นี้เองอะมันไม่ได้มีเห็นมันไม่ได้ตรวจอาหารเลยนี่หว่า เออ แล้วยังไงต่ออะ คือมันก็ไม่มีอะไรอะไปจากนี้มันไปนั่งรอแล้วล่ะอีกยี่สิบชั่วโมง แต่ก็ เดี๋ยวดูทีว่าจะพักโรงแรมไหม ผมเฉยๆนะ อากาศเย็นอะ มันไม่ได้ร้อนเหรอวะ <laughs> โอเคไป เราก็เดินขึ้นมาข้างบนแล้วเนาะ ตรงนี้นี่เหมือนจะมีที่นอนด้วยล่ะ ตรงนั้นนะเห็นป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 ะเดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนั้นกันนะ ดูกันว่าที่นอนที่ว่านี่มันเป็นยังไงหมายถึงว่าแบบนอนรอได้หรือว่าเป็นโรงแรมจริงจังจริงจังอะนะครับ ร้อน ข้างล่างเย็นเมื่อกี้ข้างบนขึ้นมาร้อนน่าจะเปิดฮีเตอร์แล้วมั้ง อยากแบบว่าฝากกระเป๋ามา ฝากกระเป๋านี้ไปไหนก็ได้เลยนะครับ เพราะว่าบินพรุ่งนี้เช้าตั้งสิบโมงเนี่ย ตู้ตู้ตู้ กูตื่นเต้นหมดเลย ตู้ เหมือนในหนังเลยว่ะ เฮ้ย <laughs> ตื่นเต้นจัด ดูความง่ายของที่นี่ โอเค เยโด ดูราคาก็ ก็เป็นมิตรอยู่นะ หกสิบบาท ก็คือป้ายโรงแรมยอมรับเลยว่าหาไม่เจอ ไปถามเขาว่า <laughs> ไปดูกันว่าโรงแรมมันเป็นยังไงวะ ว่าน่าจะแพงอยู่ว่ะ ถ้าแพงก็รอข้างนอกวะ ได้บอร์ดได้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  boarding pass แล้ว น่าจะเข้าข้างในได้ แต่ว่ายังเอากระเป๋าไปเช็คไม่ได้ สรุปว่าไม่มีประโยชน์อะไรอยู่ดี Thank you very much. Oh, thank you. Passport หายแล้วครับเพื่อนๆอ๋อ thank you again. โอเค เดี๋ยวเล่าให้ฟัง โคตรระทึกใจเลยว่ะ ตอนไปญี่ปุ่นนะครับ boarding pass หาย มาอเมริกา Passport หาย โอ้ย สุดยอด ไม่ชินเนี่ย ไม่ได้เที่ยวนาน
โอเคครับผมก็ต้องย้อนกลับไปถึงตอนที่เราหยิบกระเป๋าจากสายพานนะครับผม ถ้าเพื่อนๆจำกันได้เนี่ยเราเอารถเข็นก่อนแล้วเราเข้าไปเอากระเป๋าใช่ไหมฮะ แล้วผมก็บอกว่าเอ้ยกระเป๋าอะถ้ามีแล้วเนี่ยรถเข็นไม่จำเป็น ผมก็เอาของทุกอย่างออกมาจากรถเข็นฮะ ยกเว้น Passport ที่อยู่ข้างบนตรงนั้นอะเห็นไหมอันเล็กๆที่เสียบอยู่กับ boarding pass อะผมก็เอาทุกอย่างออกมาฮะ แล้วก็ยกเว้นอันนั้นอะกองทิ้งไว้อย่างนั้นอะแต่ว่าโชคดีที่ว่ารถเข็นอะมันจอดอยู่เฉยๆไง แต่โชคร้ายก็คือผมเดินออกมาแล้วแล้วก็เดินกลับเข้าไปใหม่ไม่ได้ ก็เลยต้องขอให้พี่เขาโทรเข้าไปข้างในแล้วก็เขาออกมาให้ โชคดีที่ทุกอย่างมันอยู่ที่เดิม รถเข็นเรายังอยู่ที่เดิม Passport เรายังวางอยู่เหมือนเดิม โชคดีมากๆ เพราะว่าถ้า Passport หายในอเมริกาเนี่ยเรื่องใหญ่นะฮะ <laughs> นั่นแหละก็เป็นเรื่องวุ่นวายของความมึนของผมนะครับ ก็ นั่นแหละ
คือมันไม่มีอะไรแล้วนะ คือสนามบินมันก็สุดเท่านี้แหละไม่มีอะไรต่อแล้วนะครับ ก็ต้องเข้าข้างในถึงจะมีอะไรเนาะฉะนั้นเนี่ยทีนี้ผมดูมาแล้วเดี๋ยวเราหาที่นั่งหาที่นอนกันละคือเราสามารถเนี่ยจะเข้าได้เร็วสุด หกเจ็ดโมงเพราะว่าเราต้องเอากระเป๋าไปเช็คก่อนนะครับเพราะซึ่งเคาน์เตอร์เช็คกระเป๋าเนี่ยมัน หกเจ็ดโมงนะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องรอเช็คเสร็จก่อนเราถึงเข้าได้เดี๋ยวตอนนี้เราเนี่ย จะหาที่นั่ง หาอะไรไปนั่งกินด้วยนะ ไม่รู้จะมีอะไรกินหรือเปล่าเพราะว่าถ้าที่ดูเนี่ยมันจะมีแต่ vending machine นะครับพวกเครื่องตู้กดอะไรแบบเนี้ย จนกว่าพรุ่งนี้เราจะได้เข้าไปในนั้น <laughs> ถึงจะได้กินอะไรดีๆนะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะแล้ว <laughs> โอเคไปเดี๋ยวเราหาอะไรกินแล้วท้ายแล้วเดี๋ยวเราไปนั่ง เล่นนั่งทำงานรอกัน ถึงถึงพรุ่งนี้หกโมงเจ็ดโมงนะเจอกันครับ อ่ะไปกัน มันไม่มีอะไรแบบว่าไม่มีอะไรเลยจริงๆนะแต่วันนี้ผมยังไม่ได้หิวอะไรอยู่แล้วแต่ถ้าหิวก็มีในกระเป๋า แต่มันไม่มีอะไรเลยนอกจากตู้กดจริงๆของบางอย่างมีตังก็ซื้อไม่ได้นะครับเช่นของกินในสนามบินนี้ <laughs> หนาวอ่ะคือข้างนอกเนี่ยผมบอกแล้วว่าผมออกไปไม่ได้แล้วชุดที่หนาที่สุดที่เตรียมมาก็คือตัวนี้หนาโอ้โหหนาว มันสุดมาก ไม่ไหวเลยผมออกไปข้างนอกไม่ได้แบบไม่ได้เลย ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวตอนนี้ ทุ่มเก้านาทีนะก็เดี๋ยว นั่งทำงานไปเรื่อยๆแล้วฮะมีทั้งของมหาลัยแล้วก็อะไรเยอะมากมายรอพรุ่งนี้เช้านะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสามเก้านาทีนะครับ นอนไม่หลับ สวัสดีครับ ก็ยินดีรับสู่เช้าของวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับผม ตอนนี้ตีห้าสี่สิบสี่นะ ก็หกโมงเราจะไปเช็คกระเป๋ากันนะ ถ้าเขาเปิดนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะเข้าไปที่ทำงานของเรานะ ตอนนี้ค่อนข้างล้าเลย แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องจัดการอะไรหลายๆอย่างให้เสร็จนะ ต้องเอากระเป๋าไปโหลดอะไรให้เสร็จ เราจะได้เข้าไปข้างในหาอะไรกินนะครับผม ก็โอเค เอาล่ะ ไม่เป็นเสียเวลา เดี๋ยวเราจะไปออกเดินทางลุยกันเลย โอเค ไป ลุยครับ go ไปกันครับผม ตอนนี้รู้สึกว่าล้ามากๆ ข้าวก็ไม่ได้กิน แล้วก็นอนก็ไม่ได้นอน เออ รีบเช็ค รีบทำอะไรเสร็จเข้าข้างในหาอะไรกิน แล้วก็ แล้วก็ เออ อาจจะนอนมั้ง ไม่รู้ ไม่ง่วง มันไม่ง่วงเลยว่ะ สิบเอ็ด โอเค Check bag or print tags โอเค อ่า โอเค โอเค ฮะ
อ่ะ มีปัญหาอีกแล้วนะครับ เช็คอินกระเป๋าไม่ได้นะครับ เขาให้ไปแจ้งที่ตรงเคาน์เตอร์เลย ก็ไปดูกันว่าเกิดอะไรขึ้น
มันตั๋วมีปัญหาครับ ต้องมาจัดการนิดหน่อย ก็เลย service ตัวเองไม่ได้ละตอนเนี้ย
Oh, it's already checked in. Actually, when you came in from Tokyo,
เยอะ
you could have just thrown it on the connecting thing.
อ๋อ but I took it off. That is a problem.
You took it off, so, but that's okay.
Okay okay that's my fault. That's why I cannot check my bag in.
Right. That's just going, duh, you already got it.
<laughs> Oh
Okay.
okay.
You're going at a B as in Baker thirty, so you're going to go through security, upstairs, take the train.
Uh-huh uh-huh okay okay okay
And you're all set.
okay so take take a train.
Yeah, train.
Okay, thank you.
It'll be like you're going up an escalator, it looks just like this.
Okay, up
Upstairs and the B train, but on the inside.
inside and take a train.
Uh-huh, and upstairs.
Okay okay thank you.
You welcome.
เอ้ย มันเป็นความ เออ ใช่ไหม <laughs> ผมซื่อไปหน่อยอะจริงๆกระเป๋ามันเอามาแล้วมันก็ไปเช็ค มันไม่ต้องเอาออกมาแล้ว คือมันโยนเข้าข้างในได้เลย แล้วก็ปล่อยให้มันไหลไปเองได้เลย ผมไม่ต้องไปหยิบมา แต่พอดี ก็เห็นบอกให้หยิบออกมา ก็หยิบออกมา แล้วก็เข็นออกมา สรุปว่าไม่ต้องนะ ก็เลยได้งานเลยได้อาชีพ รอเลยจริงๆเข้าไปข้างในก็ได้
อ่ะโอเค เดี๋ยวจะสรุปให้อีกทีนึงนะครับ ง่ายๆเลยนะ อย่าเลี้ยวขวาให้ไปซ้ายก่อน ให้เอากระเป๋าไปโหลดก่อน แล้วค่อยออก โอเคไหมฮะ หรือว่าถ้าออกมาแล้วเนี่ย ก็ให้เอากระเป๋าเนี่ยไป drop เพราะกระเป๋าเราเนี่ยจะมี tag อยู่แล้วว่าปลายทางไปที่ไหน เขาจะถามแล้วฮะว่าตอนที่เรา drop กระเป๋าเนี่ยว่ากระเป๋าเนี่ยมี tag หรือยัง ซึ่งมันควรต้องมี ถ้ามันมีเราก็แค่ drop ก่อนที่เคาน์เตอร์มันจะปิด โอเคไหมครับ เราก็ drop มันไปได้เลย หลังจากนั้นเราก็ค่อยไป print boarding pass แล้วก็เข้ามาข้างในได้เลยครับ
อันนั้น อ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะเข้าตรงนั้นกันนะครับ เก็บของอะไรก่อนเดี๋ยวหายอีกนะมาโอเคฮะ เข้ามาเรียบร้อย อ่ะ โอเค เมื่อกี้เขาบอกเราว่าเดี๋ยวเราต้องขึ้นรถไฟไปเอ่ออีกที่หนึ่งนะครับ เหมือนว่าที่ที่เราเอ่อขึ้นเนี่ยมันอยู่อีกที่หนึ่งนะ เหมือนว่าแบบเรียกว่าไงสนามบินมันใหญ่มาก ที่นี่ที่ผมอ่านมานะครับเขาบอกว่าเป็นสนามบินที่คึกคักเป็นอันดับที่สี่ของโลก ก็ดูแต่อย่างนั้นแหละ นี่เป็นการผ่านไอ้ตรงเนี้ยเรียกว่าอะไรนะ ตรวจสัมภาระตรวจของตรงเนี้ย ที่กดดันที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตเลย แม่งโคตรแบบเร่งอะช้าไม่ได้เลย เดี๋ยวเราต้องไปสกายลิงก์ตรงนั้น <coughs> ตรงนั้น แล้วก็ไป B นะครับ เพราะของเราเกต B ซึ่งนั่นแหละ อย่างที่บอกว่ามันค่อนข้างจะไกล ฉะนั้นเขาจะให้นั่งรถไฟไป อุ้ยโหโคตรเท่ดูไม่ลืมอะไรใช่ไหมวัน ใจคอไม่ดีเลย
Please do not block the door. Please do not block the door.
โอเคถึงแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราอยู่เกตนี้จนถึงรอขึ้นเครื่องเลย ยิ่งใหญ่มาก อยู่ข้างนอกโคตรทรมาน ของเรา บี สามสิบ ตรงนี้ เรามาเร็วไปปะ นี่เจอแล้ว เราขึ้นตรงนี้นะครับ เพื่อไป Fort Walton Beach นะ แต่เดินเคยแล้วรถเข็นตอนเนี้ย อ๋อมีแต่รถเข็นนั่งอ่ะ สรุปก็คือมันไม่มีรถเข็นนะครับ ฉะนั้น ฉะนั้นขอหนังเอากระเป๋าลากมานะครับถ้ามา Dallas ไม่ไหวแล้วหนัก เฮ้ยมันคือมันมันเดินเล่นได้มันกว้างมากเลยครับแต่ว่า ไม่ไหวนะถืออย่างเงี้ยตาย Okay, so onion, yeah. So uh ranch, yeah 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 ranch. Seven thirty. It's not enough. I need to use. Yeah. Give you seven. Okay, <laughs> discount. Thank you. เงินไม่พอเขาลดให้ เหลือแต่แบงค์ใหญ่เลยทีนี้ โอเคครับผมแล้วก็หลังจากที่เราได้ Subway ก็เดี๋ยวเราจะเดินไปนั่งกินตรงนู้นที่ที่เรารอขึ้นเครื่องนะครับ จะได้ไม่ต้องรีบอะไรแล้ว นั่งกลางกลางงานกลางอะไรทำได้เต็มที่เลย นี่จะเป็นสายซ้ายก่อนที่เราจะไปถึงตรง Fort Walton Beach นะครับ แต่ว่าคนที่อยู่ตรงนี้เนี่ยยังไม่ใช่คนที่บินขึ้นไปกับเรา นี่เขามีอีกเที่ยวหนึ่งก่อน แต่ว่าผมขี้เกียจหาที่นั่งไปที่นั่งมา เราจะนั่งที่นี่ยาวๆไปเลยนะ ทำงานชาร์จแบตอะไรด้วย ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวกินข้าวโหลดโปรแกรมทำงานแป๊บเดียว โอเค เจอกัน Subway ที่คนขายรถให้ เพราะว่าเงินไม่พอ ตอนนี้แบบปวดไหล่มาก ปวดไม่ไหวเลยแบบปวดปวดมากมากไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกัน แต่ปวดจริงๆแบบ ปวดโคตร Thank you. โอ้ที่นี่เป็นอย่างนี้ ว้าว ใช่ เล็กจัง เล็กจัด
The federal mask mandate before. If you are unwilling or unable to choose not.
ที่นั่งก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ ที่ชาร์จแบตมีแต่โต๊ะไม่มีอะไรเลย ที่เล่นแบบเล็กๆนะ น่ารักกุ๊บกิ๊บ ไปเจอกัน